ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้า พระธรรมก็ไม่ปรากฏธรรมะก็ไม่ปรากฏ มันก็ไม่มีศาสนา ถ้าไม่มีพระธรรมพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จะตรัสรู้อะไร ไม่จะสอนอะไร ถ้าไม่มีพระสงฆ์ไอ้การตรัสรู้หรือการสอนก็เป็นมันก็ไม่ ไม่มีประโยชน์อะไร ก็ไม่มีใครรับออกมาปฏิบัติ หรือว่ามันจะไม่สืบตกทอดมาจนถึงพวกเรา มันคอยมองเห็นในในคุณค่าหรือความจำเป็นที่ต้องมีสิ่งทั้งสามนี้ อย่างสัมพันธ์กันสัมพันธ์กัน ท่านจึงชอบอุปมาเปรียบ ว่าเหมือนกับไม้สามขา อิงกันอยู่ ไม่ล้ม ถ้าออกสักขาหนึ่งเหลือสองขามันก็ล้ม รัตนตรัยเปรียบเหมือนกับไม้สามขาอิงกันอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ ก็พอจะมองเห็นภาพหรือภาพพจน์ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง ขาดสักอย่างหนึ่งก็ล้มไปหมด เราจึงต้องมี ครบทั้งสาม ที่นี่มันก็มีวิธีมองวิธีพูดกัน ว่าจะมองกันในแง่ตื้นตื้นหรือลึกลึกหรือจะมองกันในแง่ที่เป็นบุคคล หรือมองกันในแง่ที่เป็นเพียงธรรมะไม่ไม่ใช่บุคคล เป็นนามธรรม ก็ยังจะต้องมองกันต่อไปอีก ภาษาคนธรรมดาสามัญหรือคนที่ยังไม่รู้ธรรมะก็พูดอย่างภาษาคน ถือเอาวัตถุ เป็นหลัก เพราะไม่อาจจะถือเอานามธรรมอันละเอียด มาพูดได้เป็นหลักได้ แต่ถ้ามีปัญญา รู้จริงรู้ลึกรู้ซึ้งมันก็ไปถึงนามธรรมเอามาใช้พูดได้ นั่นเราจึงมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทั้งในภาษาคนทั้งในภาษาธรรม คือพูดเป็นภาษาวัตถุเป็นบุคคลนี่ก็ได้ พูดเป็นไม่ใช่บุคคลแต่เป็นนามธรรมก็ได้ก็ได้ อย่างที่ได้เคยพูดมาบ้างแล้วในคืนก่อน พระพุทธ พระพุทธเจ้า ถ้าสำหรับเด็กเด็กเด็กทารก ก็คือพระพุทธรูป เขาไม่ยินได้ฟังหรือนึกคิดอะไรได้ก็ต้องเอาพระพุทธรูปมาเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็สอนให้ เข้าใจอย่างนั้น ที่พอโตขึ้นมาได้เล่าเรียนก็รู้โอ้ ก็หมายถึงบุคคล ที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์ในอินเดีย สองพันกว่าปีมาแล้วเกิดขึ้นตรัสรู้สั่งสอนนิพพานแล้ว นี่ก็เรียกยังดีกว่าเอาพระพุทธรูป ที่นี่ผู้ที่มีปัญญาลึกกว่านั้นหรือที่พระพุทธเจ้าเองท่านตรัสไว้มันยังลึกละเอียดไปกว่านั้น หมายถึงตัวธรรมะธรรมะ เป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ตัวบุคคลเป็นพระพุทธเจ้า จึงตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรม ก็เอาตัวธรรมเนี่ยเป็นองค์พระพุทธเจ้า ธรรมะในที่นี้ก็คือสิ่งที่ดับทุกข์ได้ที่ปรากฏอยู่ในจิตใจ ของบุคคลผู้รู้ ชั้นผิวเผินหน่อยก็เอา ตัวปัญญาที่รู้แจ้งนั่นเป็น ตัวธรรม ละเอียดลงไปอีกก็เอาไอ้ธรรมะที่ดับทุกข์ได้นะเป็นตัวธรรม จึงมีคำสอนว่า จิตที่รู้ธรรมตรัสรู้ธรรมนะเป็นองค์พระพุทธเจ้าก็มี ถ้าลึกไปกว่านั้นก็เอาตัวธรรมะเลยธรรมะที่มันเป็นสภาวะดับทุกข์ได้ แต่ก็อยู่ในรูปของความรู้นะทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรทุกข์ดับไปอย่างไรความรู้อันนั้น ก็เป็นตัวธรรมเป็นตัวธรรมะไง นี่ใครจะเห็นพระพุทธเจ้าลึกลงไปไร ก็ได้ตื้นๆผิวๆก็ได้ ถ้าเอาเป็นอย่างบุคคลก็ได้คือบุคคลที่เป็นคนๆที่เป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เอาตัวธรรมะละเอียดเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ดูดีๆอันไหนมันลึกกว่ากันอย่างไรอันไหนมัน มีประโยชน์กว่ากันอย่างไร ที่เขาพูดกันถึงตัวบุคคลมันก็มีพูดว่า พระพุทธเจ้านี่มีอะไร มีสี่ระดับนะ พระพุทธเจ้าที่เป็น สุตตะพุทธะคือบุคคลที่ได้เล่าได้เรียน ถ้าเป็นอนุพุทธะ รู้ตามตามกันมา เป็นสัมมาสัมพุทธะ รู้ชอบด้วยพระองค์เอง จึงจะสอนผู้อื่นได้ เป็นปัจเจกพุทธะ รู้เฉพาะตนสอนผู้อื่นไม่ได้ จะเพราะไม่อยากสอนก็ตามใจ รู้เฉพาะตนก็ไม่สอนใคร พูดกลับมาอีกทีหนึ่งว่าที่สูงสุดก็เป็นสัมมาสัมพุทธะ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองทุกอย่างทุกประการครบถ้วนเป็นสัพพัญญู ดังนั้นจึงสอนได้ทุกระดับ ของบุคคล เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ อีกประเภทหนึ่งท่านรู้แจ้งพอจะดับทุกข์ของท่านได้ เอง ในลักษณะ ดับทุกข์ได้เท่าเทียมกัน แต่ไม่สอนไม่สอน หรือสอนก็แค่ตอบคำถามเล็กๆน้อยๆไม่ได้สอนเป็นศาสนาเป็นอะไรกัน นี่ก็มีพวกอนุพุทธะอนุพุทธะ นี่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่จริงแต่ก็เรียกว่าพุทธะเหมือนกันนะ ฟังแล้วฟังจากผู้อื่นฟังจากพระพุทธเจ้าแล้วก็มารู้ตามพระพุทธเจ้าก็เป็นอนุพุทธะ พุทธะที่เรารู้ตาม พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าพุทธะนะ แล้วมาถึงอันสุดท้ายตามสุดก็สุตตะพุทธะ ได้ยินได้ฟังตามธรรมดาเนี่ยตามธรรมดา ที่เราเล่าเรียน ก็เป็นพระพุทธเป็นพุทธบุคคล อย่างนี้ยังใช้คำว่าพุทธบุคคล บุคคลที่เป็นพุทธะ นี่จะตัดออกไปแค่สักอย่างหนึ่งให้เหลือเพียงสามก็ได้ แล้วแต่จะพอใจ นี่เมื่อเล็งไปยังบุคคลมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเล็งไปถึงธรรมะเป็นนามธรรมก็เป็นอย่างที่ว่า คือตัวจิต ที่บรรลุ ตรัสรู้จิตที่ตรัสรู้ หรือตัวธรรมะที่ดับทุกข์ได้ นี่เป็นนามธรรมเหมือนกัน นี่เป็นพระพุทธเจ้าชั้นที่ละเอียดไม่เกี่ยวกับวัตถุเนื้อหนัง ก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์จริง ตามพระพุทธประสงค์ ที่ยังเป็นเนื้อหนังนี่ เป็นของธรรมดา ถ้าพูดให้มันชัดก็คือว่าเปลือกชั้นเปลือกเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นองค์เป็นร่างกาย ข้างในนั้นมันมีเนื้อ คือปัญญาเครื่องตรัสรู้หรือธรรมะที่ดับทุกข์ได้ นี่ฟังดูมันก็หลาย หลายแง่หลายมุมหลายทัศนะจะเวียนหัวซะก่อน เป็นนามธรรมอันไม่มีวัตถุไม่ไม่เกี่ยวถึงวัตถุอย่างหนึ่ง ที่เป็นบุคคลแท้ๆ มีอยู่ในประวัติศาสตร์มันก็อย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นวัตถุแทนคือพระพุทธรูปก็ดี พระบรมธาตุก็ดี เหล่านี้เป็นวัตถุ ซึ่งเรียกว่านอกออกมามาก